Look, you write music properly.
วัดสำหรับคนไทย
Okay, what is this?
ไม่ใช่ แค่ศาสนสถานเท่านั้น
What is this one?
หากแต่เป็นเสมือนสถาน
กอไก่
ก็กะ
ที่พัก
And about this one?
ทั้งในยามทุกข์โศก
ก็จะ
สระอา
หรือเมื่อสมหวังต้องการเสริมสิริมงคลให้ชีวิต
อา
Okay, and stand, stand, uh, sit still.
ก็ล้วนแล้วแต่ไปวัดกันทั้ง สิ้น
You write properly.
วัดในประเทศไทย
Oscar, look, look.
เราเนี่ยตามประวัติศาสตร์
Oscar, take a look. Oscar,
ถ้าเป็นประวัติศาสตร์ แล้ว
you write like this.
เริ่มจากสุโขทัยแต่ความจริงเนี่ยมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วแต่ว่าสมัยทวารวดีเนี่ยก็
กอไก่ Oscar, look. กอ
ปอกา
จะเหลือ
look. Take a look.
ที่เราจะ ศึกษาเนี่ยน้อย
You when you write กอไก่ you do like this.
เพราะว่าเหลือแต่ฐานส่วนใหญ่จะเหลือ เหลือแต่ฐาน
Oscar, look.
ทวารวดีนี่ก็คือมอญเพราะฉะนั้นคนในพื้นที่เนี่ยก็มีมาแต่ดั้งเดิม
Go write กอไก่
และตามหลักฐานที่ปรากฏศาสนสถานแห่ง แรกของโลกก็คือถ้ำ
Here, I show you.
นั่นเอง
And this one.
ดังมีให้เห็นอยู่ไม่น้อยในประเทศอินเดียปัจจุบันนี้
ในถ้ำ เนี่ย
Your pen not good.
จะมีมา
กอไก่
นานแล้วโดยที่ว่า
ก ก
Here.
อย่างถ้ำอชันตา
า
And this one, สระอา You
ที่ อินเดียตอนนั้นวัดก็มีอยู่
okay? You
แล้วแต่ว่าถูกศาสนาอื่น
what is this? กอไก่ and สระอา call กออากา
ก
ที่จะกำจัดเพราะ
กา
กออากา
ฉะนั้นศาสนาพุทธก็
ก กา
จะหนีไปอยู่ตามถ้ำต่างๆเข้าไปในถ้ำอชันตาก็จะเห็นว่า
You try. Hey, you try.
โอ้ย
จะมี เจดีย์ด้วยเจดีย์ก็มีมาตั้งแต่
Oscar, read, read Thai. What is this?
แต่เป็นเจดีย์อยู่ข้างในถ้ำ
กอไก่
And
จะมีลักษณะของการที่
เอ็ม
อา
อะ
เขียนลวดลายมั่งแกะ
สระอา
อะไร
สลักแกะสลัก
When it together we call กอกออากา
มีตั้งแต่สมัยนั้นเลย เพราะฉะนั้นมีมาก่อน
กอไก่
Yeah.
ถ้ำ
Bye bye.
บ๊ายบาย
เช่นเดียวกับที่
อันนี้จะสไลด์สไลด์สไลด์
ก็ปรากฏหลักฐานอยู่เช่นกันว่า
สไลด์
แต่เดิมคนไทยก็สร้างพระพุทธรูป
สไลด์อันนี้สไลด์สไลด์
เก็บบูชาไว้ในถ้ำ ก่อนที่จะมาสร้างโบสถ์วิหารในเวลาต่อมา
โอเค